สวัสดีครับผู้ใช้งานโปรแกรม C2MPOS นะครับ เราจะใช้งานโปรแกรมอย่างง่ายๆได้อย่างไรบ้างนะครับ ก็นะวิธีขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะมาเพิ่มรายการสินค้าในร้านของเราก่อนนะครับ มาที่สินค้าสต็อกบาร์โค้ดตรงนี้นะครับ ก็สามารถเพิ่มด้วยนะฮะ เป็นแบบทีละรายการก็ได้นะครับ หรือจะนำเข้าแบบไฟล์นะตรงนี้ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ส่วนวิธีนะครับก็มีความซับซ้อนนิดนึงนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะแบบง่ายๆนะเราก็มาที่เพิ่มรายการสินค้าตรงนี้นะครับ รายชื่อนะชื่อสินค้านะครับ ขนมนมเนยนะครับ ก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ นะครับ แล้วก็มันก็จะมีรหัสบาร์โค้ดตรงนี้นะครับ ก็เอาเมาส์คลิกแล้วก็เอาเครื่องสแกนนะครับเครื่องยิงนะยิงเข้ามาได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ภาษาคอมพิวเตอร์ก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ดูตรงมุมด้านล่างขวามือนะฮะ ให้เป็นอังกฤษนะครับ ก็ยิงเข้ามามันก็จะเป็นตัวเลขนะครับปึ๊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 บแต่สินค้าตัวไหนไม่มีนะไม่มีตัวเลขเราก็สามารถใส่เป็น 1001 1002 ไปเรื่อยๆได้ก่อนได้เลยนะครับ แล้วอันที่2นะครับ มีอยู่ 3 อย่างนะครับ รหัส ชื่อแล้วก็ <clears throat> ราคาขายปกตินะครับ ก็ใส่เข้าไป 25 บาท นะครับ โดยนะ <clears throat> สรุปก็คือว่ามันจะมีแค่ 3 อย่างนะครับ รหัสสินค้า ชื่อสินค้า ราคาขายนะครับ ที่ใส่เข้าไปแล้วก็ กด enter บันทึกนะก็ได้แล้วนะครับนี่ นะครับ ส่วนสต็อก มีจำนวนเท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปนะครับ นี่ เสร็จแล้วนะครับในการเพิ่มชื่อสินค้าแล้วก็สต็อกแบบง่ายๆนะครับ ง่ายๆ ถ้าละเอียดขึ้นไปก็สามารถใส่แบบราคา 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆนี่ครับละเอียด นะครับเราจะแบบง่ายๆไปเลยนะหน้าแรกนะครับมาที่หน้าแรกแล้วก็มาหน้าจอขายนะครับ หน้านี้ก็สามารถสแกนนะครับเครื่องสแกนขายยิงได้เลย หรือไม่ก็เอาเมาส์คลิกนะครับ คลิกขายเข้าไป นี่ฮะเรียบร้อยแล้วก็กดรับเงินนะครับ เห็นไหมฮะมันก็จะสะดวกรวดเร็วนะฮะง่ายกว่าเครื่องคิดเลขที่เราเคยใช้อยู่เป็นประจำใช่ไหมครับ ทีนี้มันก็จะรวมเงินให้เราด้วยนะครับ เราก็บอกลูกค้าว่า465 บาท ลูกค้าให้มา 500 นะครับ 500 ปุ๊บนะฮะมันก็จะมีขึ้นเงินทอน 35 บาท กดยืนยันเห็นไหมฮะ35 บาท เราก็สามารถพิมพ์ใบเสร็จให้ลูกค้าได้ด้วยนะครับ หรือไม่พิมพ์ก็ได้แล้วแต่เรานะครับ นี่ครับ กดปิดหน้าต่างแล้วก็ทำรายการอื่นต่อไปเลยนะครับ เห็นไหมฮะ130นะครับรับมา 200 ทอน 70 ปุ๊บเงินทอนนะครับ นี่ก็สะดวกรวดเร็วเลยใช่ไหมครับ นะฮะ